จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้นะคะมากับเมนูซี่โครงหมูผัดซอสพริกขี้หนูสวนจ้า โอ้โห มันจะเด็ดดวงมันจะหอมแซ่บขนาดไหนมาค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ก็จะเป็นซี่โครงแก่ การเตรียมไว้ประมาณ 7 ขีดได้ นี่ในส่วนประกอบที่สำคัญเลยพริกขี้หนูสวนเขียวแดงค่ะ จัดมาเลยจ้าตามความแซ่บนะ แล้วก็มีกระเทียมจีน เดี๋ยวการจะเอาพริกขี้หนูสวนบางส่วน แล้วก็กระเทียมไปปั่นรวมกันประมาณนี้ไม่แซ่บให้มันรู้ไปไปค่ะ ลงมือทำกันจ้าทำน้ำซอสสำหรับผัด ใส่น้ำตาลทราย ใส่สักประมาณ 2 ช้อน ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน ซอสปรุงรส 1 ช้อน ซอสหอยนางรมประมาณ 1 ช้อนครึ่ง แล้วก็ปรับแต่งรสชาติจ้า คนให้น้ำตาลละลาย อ้าว อันนี้มีความกลมกล่อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ไปจ้า ลงมือทำกันค่ะ เอาซี่โครงหมูใส่ลงกระมังแบบนี้ ผงปรุงรสค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเราก็เคล้าซี่โครงหมูก่อน หมักด้วยผงปรุงรส นี่เลย ประมาณนี้เนาะ เอาค่ะ ติดแก๊สจะมาทอด เอาซี่โครงหมูมาทอดก่อน ใส่น้ำมันลงไป การก็จะใส่แป้งทอดกรอบ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็กระจายแป้งแบบนี้ค่ะ ใช้ไฟกลางๆในการทอด น้ำมันร้อนก็จะเอาซี่โครงหมูลงทอด นี่เลย เมนูนี้บอกเลย น่ากินอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นแต่เฉพาะกับข้าวได้อย่างเดียว <laughs> เริ่มยิ้มกันแล้วใช่ไหม มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกับข้าวได้อย่างเดียวไง ค่อยๆทอดไป อย่าทอดไฟแรงการก็เริ่มกลับเริ่มขยับแล้วเนาะ ซี่โครงหมูมันเริ่มเหลืองแล้ว ค่ะ นี่ทอดไปทอดมาตอนนี้ซี่โครงหมูนะ มันมีความเปื่อยละ เอาค่ะ ทีนี้การก็จะทอดเอาสีสำคัญเลยคืออย่าทอดให้แห้ง อย่าทอดให้แข็ง เอาค่ะ ประมาณนี้ การก็จะเอาซี่โครงหมูขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งจนเกินไปเนาะ หอมแล้วอ่ะ กินข้าวได้เลย หยุดไหม หยุดเอาแค่นี้ก่อน ไม่ต้องไปต่อแล้ว <laughs> ไปตักข้าวสวยร้อนๆมา แล้วก็น้ำปลาพริกถ้วยหนึ่ง โอ้ย พอแล้ว <laughs> ได้แล้วค่ะ ซี่โครงหมูทอดจ้า แต่เรายังจะไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เป้าหมายเรามีอย่างชัดเจนจ้า ไปพุ่งชนเป้าหมายต่อไปกันค่ะ อันนี้พริกขี้หนูสวนปั่นแล้วก็กระเทียมปั่นค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกกับ กระเทียมค่ะ ผัดให้หอมเลย นี่ผัดให้พริกกับกระเทียมเหลืองหอมเลย ให้หอมให้ฉุยให้จามเลยใช้ไฟอ่อนๆเนาะในการผัด ส่วนพริกขี้หนูสวนอีกส่วนหนึ่งจะใส่เป็นลูกโดดเนาะใครจะตำใครจะบุให้มันแตกๆใครจะโรยเป็นเม็ดไว้กัดกิน แนมกับซี่โครงได้หมดเลยปรับได้ตามชอบเลย การจะผัดพริก กับกระเทียมให้เหลืองให้หอมให้โชยขึ้นมาเลยเนาะผัดพริกกับกระเทียมหอมได้ที่ประมาณนี้จ้า เสร็จแล้วน้ำเปล่าค่ะใส่ลงไป เราจะทำเป็นน้ำซอสกันเนาะ ตามด้วยน้ำซอสผัดที่เราผสมไว้ใส่ลงไป เคี่ยวค่ะเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้น้ำซอสมันเจ้มจ้นขึ้นมาเนาะ ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยจ้าของการมีความเค็มเดี๋ยวการจะตัดในส่วนของน้ำตาลทราย1ช้อนชา จะอย่าให้หวานนะเพราะว่าเมนูนี้มันต้องการความแบบว่าร้อนแรง เราจะผัดให้เยิ้มๆหน่อย เพิ่มความฉุนด้วยพริกไทยป่น นี่ประมาณนี้รสชาติปรับแต่งให้ได้ตามชอบเลยนะของการรสชาติกลมกล่อมละพอละ เอาจ้าน้ำซอสข้นประมาณนี้นะนี่ซี่โครงหมูที่เราพักไว้ใส่ลงไปอ้าวใช้ไฟแรงได้เลยจ้า ผัดคั่วเลยค่ะ นี่โอ้โห น่ากินมาก คั่วไป เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งลูกโดดลงไป แล้วแต่ความแซ่บเลยเนาะ ค่ะเท่านี้เองค่ะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้าหอมมากพร้อมเสิร์ฟจ้าโครงหมูผัดพริกขี้หนูสวนจ้า นี่เลยค่ะอาจจะมองแบบว่าอุ๊ยขยุกขยุยขยุกขยุยหน่อยแต่ว่ารับรองค่ะรสชาติไม่ขยุกขยุยแน่นอนเลยจ้าลองทำกันดูนะคะรับรองค่ะเมนูนี้เป็นได้ทั้งกับข้าวเป็นได้ทั้งกับแกล้มจ้าแล้วแต่จัดนะคะอีกหนึ่งเมนูจากซี่โครงหมูทำกันแบบง่ายๆข้าวสวยร้อนๆมาเลยจ้า ง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ SIA และท่านใดที่สนใจมองหารถมือสองไว้ใช้ราคาเบาๆราคาย่อมเยาแถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกนะคะสามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า